ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีพฤษภ ดาวศุกร์กุมลักษณ์อยู่เป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยคและมีดาวไปอยู่ในเรือนการเงินอีก2ดวงเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดีกว่าช่วงที่ผ่านมาในหลายๆเดือนดีกว่าในเดือนที่แล้วเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ได้รับความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานอย่างดีแล้วก็เป็นเดือนที่การเงินการทองจะดีมากนะเป็นช่วงที่การเงินการทองจะดีมากดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามากมายแล้วก็ได้รับความสำเร็จนะครับในสิ่งละอันพละน้อยที่คุณเข้าไปทำหรือที่คุณอยากทำนะผมถือว่าในเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ดีเลยแหละสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภขอย้ำว่าดีกว่าในหลายๆเดือนที่ผ่านมา ดีกว่าในเดือนก่อนเดือนที่แล้วหรือแม้แต่ดีกว่าในช่วงต้นปีก็ได้ นะพฤษภที่ผ่านมาคุณก็รู้ๆอยู่นะครับมีเรื่องจุกจิกมีเรื่องแก้ปัญหาอยู่ นะครับแต่พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยการเงินการทองอาจจะขยับดีขึ้นแน่นอนเลยเพราะว่าดาวศุกร์ทับลักษณ์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีด้วยแล้วก็โยกกับดาวพฤหัสโยกหลังพฤหัสอยู่เรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภดาวการเงินคือดาวพุธเอาเป็นว่าดาวการเงินเรื่องเงินของชาวพฤษภจะดีมากถ้าคุณเคยต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่เคยเกือบจะแย่งข้าวหมาแดกเคยแบบว่าแย่งหมาแดกแล้วจนหมาเคืองหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะ คุณจะขยับดีขึ้นแน่นอนในช่วงเดือนมิถุนายนเพราะว่ามองในแง่มุมไหนก็ดีทั้งสิ้นส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองยังไปอยู่ในเรือนวินาศอยู่กับดาวราหูนะ มีโอกาสจะมีเรื่องลับๆอีกแล้วแม่งเอ้ยลับๆนะแอบคบแอบซ้ำกันอย่างเงี้ยเนี่ยดาวไปอยู่เรือนวินาศอยู่กับราหูอย่างเงี้ยแน่นอนนะดาวเจ้าเรือนคู่จะเป็นเกษตรด้วยอาจจะไปเจอคนที่ถูกใจอ่ะแต่ว่าคบเปิดเผยไม่ได้ก็ต้องลากกันไปกินในน้ำนั่นแหละถูกต้องแล้วแหละอันนี้ตามดวงนะไม่ได้ไปสนับสนุนหาเหวอะไรหรอกนะครับตามดวงจริงๆตามดวงเลยนะ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี